สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Brother นะครับผมตัวนี้เป็น DCP T500W นะครับผมตัวนี้จะเป็นแท้งโรงงานนะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าเครื่องนะครับมันมีปัญหาตรงไหนลูกค้าบอกว่าปริ้นเรามีปัญหานะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลอง test ตัวหนังสือหรือ test ลายปริ้นออกมาดูก่อนนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันเป็นยังไงนะครับนะกดเมนูมันจะเจอคำว่า ink นะครับผม แล้วกดโอเคนะครับ มันจะขึ้นคำว่า test นะครับผม แล้วกดโอเคนะฮะ แล้วกดโอเคนะครับจากนั้นกด start นะครับผม เครื่องก็จะทำการ print test ออกมาดูก่อนนะครับผม พอเรา test ออกมาแล้วนะครับ ดูหัวพิมพ์นะครับ ผมหัวมันขาดนะครับผม ชัดไหม นี่นะครับ หัวมันขาดหัวมันไม่ค่อยออกนะครับ ผม นี่นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ผมดูนะครับ ผมจากตัวเครื่องนะครับ ผม ตรงนี้นะครับหมึกมันหมดด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ฮะตัวน้ำหมึกมันหมดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเติมหมึกก่อนนะครับ ผม3สีนะครับ นะฮะสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะครับ ผม เนี่ย เดี๋ยวเราจะเติมหมึกเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้สลิงนะครับ ผมดูดน้ำหมึกแล้วก็เติมนะครับ ผม จะเติมให้เต็มตัว3สีนี้นะครับ ที่สีมันหมดนะ นี่นะครับ ก็เติมให้ครบทุกสีนะครับ ที่หมดนะครับผม เวลาเติมดูสีด้วยนะครับ ไม่ใช่เติมผิดสีนะ ดูว่าสีไหนอยู่ตรงไหนนะครับผม ถ้าเติมผิดสีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเติมหมึกให้หมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนล้างหัวพิมพ์ให้ดูนะครับ ครับผมหลังจากที่เราเติมหมึกแล้วนะครับผมเราก็ปิดฝาเข้าไปนะครับผมนะ เครื่องก็จะขึ้นพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับผม นะจากนั้นผมจะถอดปลั๊กออกเลยนะครับผม ถอดปลั๊กออกนะครับผม พอถอดปลั๊กออกแล้วนะครับเครื่องจะดับนะครับพอเครื่องดับนะครับให้เพื่อนกดปุ่มเมนูค้างไว้นะครับเนี่ยกดปุ่มเมนูค้างไว้แล้วเสียบปลั๊กนะครับผม กดปุ่มเมนูค้างไว้แล้วเสียบปลั๊กนะครับดูตรงหน้าจอมันจะขึ้นคำว่า maintenance นะครับผม นะครับ เห็นไหมครับ พอมันขึ้นหน้า maintenance แบบนี้นะครับผม เราจะเข้ารหัสล้างหัวพิมพ์นะครับให้กดคำว่า766นะครับผม ปกติถ้ามันมีปุ่มตัวเลขให้เรากด766นะครับผมแล้วก็โอเคเครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับแต่ตรงนี้มันไม่มีปุ่มตัวเลขให้เรากดปุ่มลูกศรบวกนะครับผมให้เป็นเลข7นะครับดูนะครับ7เห็นไหมครับพอขึ้นเลข7แล้วกดโอเคนะครับผม นะแล้วกดเลข6นะครับผม6แล้วก็โอเคนะครับ แล้วกดเลข6อีกรอบหนึ่งนะครับผม6โอเคนะครับผมจากนั้นกดปุ่มนะครับผมเนี่ย โมโนนะครับผมปุ่มนี้นะ จากนั้นเครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์แบบละเอียดนะครับหรือแบบพิเศษนะครับผม เห็นไหมครับเครื่องก็จะทำการคลีนนิ่งหัวพิมพ์นะครับผมขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับผมเครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงนะครับผม นะหลังจากเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจากหัวพิมพ์นะครับที่มันขาดนะครับในลักษณะนี้นะครับผมหัวพิมพ์มันจะออกมาใช้งานได้ดี หรือเปล่านะครับผมหรือมันจะมีปัญหาตรงไหนนะครับผม จากนั้นก็รอก่อนนะครับรอให้เครื่องมันคลีนหัวพิมพ์นะครับรอให้คลีนหัวพิมพ์จนเสร็จนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วมันก็จะกลับมาอยู่หน้า maintenance แบบนี้นะครับผมให้เรากด 99 นะครับเพื่อจะออกไปหน้าปกตินะครับโดยกดลูกศรบวกนะครับให้เจอเลข9นะครับผม 9 เห็นไหมครับผม แล้วกดโอเคนะครับแล้วจากนั้นเราก็กดลูกศรบวกอีกนะครับให้เจอเลข9นะครับผม แล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นเครื่องมันก็จะกลับไปหน้าปกตินะครับผม ตรงนี้เครื่องลูกค้านะครับไม่ได้ใช้งานมาประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ย ผมเช็คดูแล้วเนี่ยหัวพิมพ์ มันไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมเบื้องต้นนะผมเช็คเรื่องหัวพิมพ์ไม่ค่อยดีแล้วนะฮะแต่เราก็ลองสั่งล้างหัวพิมพ์ดูว่าสีดำนะครับมันที่มันเป็นเส้นเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าเพราะลูกค้านะครับที่แจ้งมาเนี่ยเขาต้องการใช้ดำนะครับผมแต่ดำของเก่ามันขาดเยอะนะครับเนี่ยพอเรากลับมาหน้าปกติแล้วแบบนี้ใช่ไหมครับเรากดเมนูนะครับมันจะเจอหน้า ink เห็นไหมครับผมให้เรากดโอเคนะครับมันจะมีคำว่า test print เรากดโอเคนะครับผมมันก็จะมีคำว่า print quality นะครับผมเห็นไหมเรากดโอเคอีกรอบหนึ่งมันให้กด start นะครับแล้วกด start คือปุ่ม mono นะครับผมปุ่มบนนี้นะครับ เครื่องจะทำการ print test ออกมาดูนะครับผม ตรงนี้ลูกค้าขอแค่ให้ดำใช้งานได้นะครับผมลูกค้าแจ้งมาเนาะก่อนเอามาซ่อมนะครับเพราะสีลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้ ตามจริงเครื่องปริ้นนะครับ หัวพิมพ์มันเป็นหัวรวม ซื้อไปเนี่ยเราก็ต้องใช้ครบทุกสีนะไม่ใช่ว่าลูกค้าใช้ประจำแต่ใช้แต่สีอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับผม ฮะ ดำออกมานะต้องบอกว่าเกือบ 100% นะครับผมขาดแค่จุดเดียวนะฮะถ้าปริ้นเนี่ยถ้าจะไม่มีผลเดี๋ยวผมจะลองปริ้นตัวหนังสือออกมาดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะสั่งปริ้น ผ่านตัวคอมนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง test print ตัวหนังสือออกมาดูนะครับผม ลูกค้าขอแค่ให้ดำมันใช้งานได้นะครับผม นี่ไหมฮะ ครับดำออกมาก็ต้องบอกว่าเกือบ 100% นะครับไม่เป็นเส้นนะครับแต่สีเนี่ยมันจะขาดนิดนึงเห็นไหมครับผมตรงนี้มันเกิดจากหัวพิมพ์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมตรงนี้ถามว่าถ้าสมมุติเราปริ้นรูปเนี่ยมันจะสวยไหมนะครับตรงนี้ถ้าเราปริ้นรูปนะครับให้เราตั้งค่าโหมดรูปภาพนะครับผมมันจะไม่เป็นเส้นนะครับยกตัวอย่างนะครับผมจะปริ้นรูปรูปนี้นะครับผม นี่นะครับผมจะปริ้นรูปรูปนี้นะครับผมเลือกเครื่องปริ้นให้มันเป็นรุ่นของ Brother นะครับผม T500W เห็นไหมครับผมตรงนี้นะครับตรง Quality ตรงนี้นะครับผมตรง คุณภาพการพิมพ์นี้นะครับผมจะเลือกเป็นคุณภาพสูงนะครับส่วนกระดาษถ้าเพื่อนๆอยากให้สวยก็เลือกเป็นกระดาษมันนะครับพวกนี้นะแต่ผมจะเลือกเป็นกระดาษธรรมดานะครับผมตรงนี้ผมจะปริ้นสีเต็มแผ่นแบบนี้นะครับผมปริ้นรูปเต็มแผ่นแบบนี้มาดูกันว่าถ้าเราปริ้นรูปเนี่ยสีมันจะดูได้ไหมนะครับผมนี่นะครับผมจะสั่งปริ้นรูปนะครับผม การใช้งานเครื่องปริ้นทุกยี่ห้อนะครับผมเราอย่าลืมว่าหัวพิมพ์ มันเป็นหัวเดียวนะครับในเรื่องของพวก Brother หรือพวก Epson นะครับมันไม่ได้แยกหัวก็คือหัวพิมพ์มันจะรวมนะครับผมอย่างของ Epson เนี่ยหัวพิมพ์มันก็จะรวมอยู่ในหัวเดียวนะครับแต่มันจะแยกสีนะครับแบ่งของใครของมัน Brother ก็เหมือนกันนะครับเวลาลูกค้าซื้อไปใช้งานเนี่ยลูกค้าบอกว่าใช้ประจำก็จริงแต่ใช้แค่ดำอย่างเดียวครับ 6-7 เดือนก็ไม่เคยปริ้นสีนะครับเวลาใช้งานเนี่ย หัวสีมันจะเสียมันจะตันนะครับผมเพราะเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับมันไม่สามารถเลือกเปลี่ยนได้ เฉพาะสีนะครับเวลาเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนยกหัวนะครับผมถึงบอกว่าอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งคุณต้องปริ้นบ้างนะครับไม่ว่าจะปริ้นสีปริ้นดำอาจจะถ่ายเอกสารสีทิ้งบ้างเพื่อให้หัวพิมพ์มันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับจากหัวจะได้ไม่แห้งไม่ตันนะครับ ตรงนี้เราต้องคำนึงไว้เสมอว่าเครื่องปริ้นเนี่ยมันเป็นหมึกน้ำนะครับมันเป็นเครื่อง inkjet นะครับผมก็คือถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ไอ้หมึกเนี่ยมันก็จะแห้งติดหัวพิมพ์นะครับผมมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานเพราะหลักๆเครื่องปริ้นจะทนไม่ทนมันขึ้นอยู่ที่คนใช้เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะครับถ้าเราใช้ให้สม่ำเสมอใช้ประจำนะครับเลือกหมึกนะครับเลือกหมึกเกรดที่มีคุณภาพนะครับกระดาษเกรดที่มันดีหน่อยนะครับบางตัวกระดาษขุยมันเยอะเนี่ยมันจะทำให้หัวพิมพ์มันตันง่ายนะครับการปริ้นก็ต้องปริ้นให้สม่ำเสมอไม่ใช่ว่าเวลาปริ้นก็ปริ้นส่วนเวลาไม่ปริ้นก็ทิ้งไป 2-3 เดือนอย่างเงี้ยนะครับหัวพิมพ์มันมีโอกาสที่จะพังเราต้องคำนึงไว้เสมอว่าเครื่องปริ้นเนี่ยหัวพิมพ์มันราคาแพงนะครับผมหัวพิมพ์มันราคาสูงถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย เวลาเปลี่ยนทีเนี่ยมันก็เหมือนเราซื้อเครื่องใหม่นะครับผมเพราะว่าหัวพิมพ์นะครับทั้งเครื่องเนี่ยมันแพงอย่างเดียวคือแพงที่หัวพิมพ์นะครับทุกยี่ห้อนะครับผมไม่มียี่ห้อไหนที่หัวพิมพ์ถูกนะครับผม อันนี้ก็รอดูนะครับว่าถ้ามันปริ้นออกมาภาพมันจะสวยหรือเปล่านะครับผม คือถ้าเวลาเราปริ้นรูปนะครับเราตั้งค่าโหมดรูปภาพเนี่ยมันอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะเครื่องปริ้นอ่ะมันออกแบบให้เราตั้งค่าการพิมพ์อยู่แล้วนะครับค่า standard ของตัวเครื่องคือค่าตัวหนังสือนะครับผมถ้าเราปริ้นภาพแล้วเราไม่ตั้งค่าโหมดรูปภาพเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นนะครับแต่ถ้าเราปริ้นภาพเราก็ต้องตั้งค่าโหมดรูปภาพนะครับสังเกตรูปที่เราปริ้นออกมาเห็นไหมครับมันจะไม่เป็นเส้นนะครับสีก็จะสดเห็นไหมครับสีก็จะสวยนะครับต้องบอกว่ามันก็แทบไม่มีผลนะครับในส่วนนี้เนาะเพราะลูกค้าเขาก็เน้นย้ำมาว่าขอให้ดำใช้ได้นะครับแต่สีเนี่ยมันก็ใช้ได้แต่มันออกไม่ 100% แต่เวลาเราปริ้นรูปมันก็ออกมาชัดออกมาสวยเห็นไหมครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับแบบนี้ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์เพราะเรายังไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายนะครับก็สามารถใช้งานได้แบบนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ